พร้อมแล้วครับ
สาธุสาธุพุทธปูชามหาเตชะวันโตธัมมปูชามหาปฏิปสังฆปูชามหาโภควะ
กับยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะครับ เช้านี้ทางจุ๊บจุ้น้อยเราผู้สนามชัยของเฮา
โหตินังยังสนานังปูจังกโลมะอิมินาตกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ
ก็ถึงเดือนหก ขึ้นที่มาค่ำก็เป็นเวลาที่ที่ได้อัญเชิญพระพุทธที่ได้เชิญเพิ่นลงมาเพื่อให้ลูกหลานได้
อิมินาตกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาตกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
อืม สรงน้ำแล้วบัดนี้ถึงเวลาที่ได้เชิญเพิ่นขึ้น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
จึงสั้นแล้วก็อืมอาศัยอีพอ อีพ่อใหญ่นี่เนาะพาลูกหลาน
ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกังโกสังฆังนะมามิสาธุสาลตังดะเสนังดะพันตุงบุริตานุภาว
อืม ได้ เชิญ ก่อนที่เชิญก็คือมีการ การได้อาราธนานิมนต์
สดาลกตุสีปริตวานเมตังสเมตตาปตันตาเยภิกิตกิตาปริจังวนันตุสะเกกาเมตลุเป
เพิ่นขึ้นก่อน จะได้สรงน้ำเพิ่นก่อนเนาะครับ ในช่วงนี้ ก็กำลังสู่เข้าสู่พิธี ก็มีลูกหลานที่มาร่วมทำบุญ
สิลิสิกาลตาเตจันตลิเควิมาเนกีเปรเตยะคาเมตโลนาคาเนเกวัตุงเกเตภุมาจยันตุเทวาสลตาลวิสเมยคาคันตปนคาติชันตาสันติเกยังยุลวัตนังทาโตเมสุนันตุธรรมะตนะกะโตยมทันตาธรรมะตนะกโลอะยมทันตาธรรมะตนะกโลอะสัพพันทันตาธรรมะตนะกโลอะยมทันตาสาธุแล้วลูกค้าเทวา
ในช่วงเช้านี้นะ มารวมพิธี ในการที่จะได้อัญเชิญ อัญเชิญพระ พุทธเพิ่นขึ้นสู่แทนใน มื้อนี้ครับในปีนี้
เจ้าทั้งหลายก็ดีองค์ที่อยู่วิมานตันฝ่าก็ดีเลียนลอยอยู่ในอากาศก็ดีอยู่พุ่มมาตรฐานนี่ก็ดีเมื่อนี่บ้านเฮาเราเอาผู้หมู่สามหมู่สิบลูกหลานทั้งหมดนี่ล่ะก็คือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันวิสาขะมื้อ พระเพิ่นคืนอาราธนาพระพุทธขึ้นพระจันทร์เทพเจ้าเราเทพาทรงลงมาเป็นนิยมสมพรกับพุงขาเจ้าทั้งหลายที่โวอาราธนังโล มะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ โอกาสพันเตภะคะวะอัมเหหิคันโททะเกหินานาตกาลภูเตหิอภิ ทักกัตตวะอะคาลุกัตตวะอภิสินทิโต ชาอาลาอาลาอภิสินทิโตอัฏฐายะ อภิสินทิตุงสักขัดยังอลาตนังกโล มาสา สาธุสาธุ ทุกขาสงพระเจ้า ขอให้ทั่วแสนองค์ ผู้ขาสงพระธรรมขอน้ำทั้งธาตุผู้ขาสงพระสงฆ์ ขอให้ดุจดาษขอให้เกี่ยวขาดพ้องข้อปมขอผมงามเจ้าอ่อนขอผมความตาดำแม่นประเสริฐเกิดชาติหนาให้ได้พบหน้าพระเจ้าตนชื่อว่าศรีอริยเมตไตรผู้ปัญญาไว้ก็พาเธอสาธุ โหจะกันเอาขึ้นก็เนาะ
กับพิธี อาราธนา
อืมหลักกันนะ
หรือว่านิมนต์
มาหันทุกเสา
พระพุทธเพิ่นขึ้นสู่แท่นก็เป็นอันว่าเรียบร้อย
ตรงอายุ
ในช่วงนี้ก็คือลูกหลานสรงน้ำเนาะที่มารวมพิธีก็คือคือสรงน้ำพระพุทธก่อนก่อนที่ได้เอ่อนำเพิ่นขึ้นสู่แท่นครับ